ครับทุกคนก็มาติวข้อสอบ O Net กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นข้อหกนะครับ เป็นการหาหรมและครนนะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เราหาหรมของ จำนวนนี้ก่อนนะครับ หาหรมได้เป็นกอไก่นะครับ โอเค นะครับหรมก็จะเอามาจากหารร่วมมากนะครับ ก่อนอื่นก็ อันนี้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะข้อนี้ก็คือแปดและ สิบสองใช่ไหมครับ เป็นเลขคู่เหมือนกันเลย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลขคู่เนี่ยให้ เอาสองนะครับ มาหารเลยนะครับสอง คูณอะไรได้แปดก็คือคูณสี่นะครับสองคูณอะไรได้สิบสองก็คือคูณหกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะก็หารต่อครับ เป็นเลขคู่อยู่ก็เอาสองมานะครับสอง สอง สี่ สอง สาม หกอันนี้เลขสามนะครับ ดูดีๆอ่าเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่แล้ว ขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับ สรุปว่าหรมก็คือสองคูณสองเป็นสี่นะครับ ง่ายๆเองนะครับสองคูณสองตัวหารนะครับสองตัว นะครับ ก็จะได้ว่าเป็นสองคูณสองเท่ากับสี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคอรนอเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคำนวณใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เลขสี่เขียนไม่ได้นะครับ มัน error นิดนึงอ่าอันนี้เป็นสี่นะครับ คอรนอไม่ต้องไปคำนวณใหม่นะครับ เราสามารถเอาผลหารเมื่อกี้เลยมามาคิดคอรนอได้เลยนะครับ ก็นำตัวหารแล้วก็ผลลัพธ์มาคูณกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขสองอยู่คูณกันสามครั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วยสาม สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสอง เป็นแปด แปด สามก็คือยี่สิบ สี่นั่นเองนะครับ เนี่ยได้คอรนอเป็นยี่สิบสี่ ในโจทย์บอกว่าให้เอากอไก่บวกขอไข่นะครับกอไก่ตอนนี้เราเป็นสี่ใช่ไหมครับ อ่ากอไก่คือหรมได้สี่แล้วก็คอรนอคือขอไข่ เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ก็คือเท่ากับยี่สิบแปด นะครับ อ่าสี่บวกยี่สิบสี่นะครับ ตอนเราคำนวณในกระดาษ คำตอบในในข้อสอบจริงเราก็ บวกได้เลยไม่ต้องมาเขียนบวกอีกครั้งนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับอ่าวันนี้ จบแล้วครับ ก็ฝากให้ทุกคนไปทบทวนสูตรคูณนะครับ มันจะได้เก่งขึ้นครับ ต่อกันข้อที่เจ็ดเลยนะครับ ข้อนี้เป็นแบบรูปและตัวอักษรนะครับ มี A B B C C D นะครับ ซ้ำกันจะสังเกตว่า เลขที่ซ้ำกันเนี่ย เป็น พอหกครั้งแล้วก็จะซ้ำกันไปอีกครั้งนะครับสังเกตตัว D นะครับ จะตำแหน่งที่หกแล้วก็ตำแหน่งที่ อ่าสิบสองใช่ไหมครับแล้วก็ นับไปอีกหกก็คือบวกอีกหกนะครับก็จะเป็นสิบแปดนะครับแล้วก็เรื่อยๆไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวอักษรในลำดับที่สี่สิบเก้าคืออะไรนักเรียนดูนะครับหก สิบสอง สิบแปดนะครับเราก็ เอถ้ามัน อ่า เนี่ยนะครับ สามคูณหกเท่ากับสิบแปดหมายความว่า อันนี้ตัวอย่างทำมาแค่สามรอบนะครับ สามคูณหกเป็นสิบแปดเนี่ยตำแหน่งที่สิบแปดก็จะเป็น D นะครับก็คือเป็นพหุคูณนะ ของหกนะครับเพราะว่ามันซ้ำกันหกครั้งใช่ไหมครับทีนี้เขาต้องการตำแหน่งที่สี่สิบเก้าใช่ไหมครับ อ่าเราก็เอาหกไปคูณอะไรน่าได้ใกล้เคียงสี่สิบเก้าที่สุดนะครับซึ่งในที่นี้เราก็ไปทราบไหมว่าเออแม่สูตรคูณแม่หกไล่ไปเลยครับหกคูณ ดูนะครับว่าหกคูณอะไร ได้สี่สิบเก้าก็คือหกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนั่นเองเอาที่ใกล้เคียงนะครับซึ่ง แสดงว่ามันไม่ลงตัวใช่ไหมครับแต่เราทราบอะไรครับตอนนี้ก็คือทำให้เราทราบว่าตำแหน่งที่สี่สิบแปดน่ะ แน่ๆเลยมันต้องเป็นตัว D นะครับเพราะว่า แปดรอบ นะครับซ้ำกันหก หก หกจำนวนเนี่ยแปดรอบจะได้ตำแหน่งที่สี่สิบแปดเป็นตัว D เพราะฉะนั้นถัดจากตัว D ไปหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งที่สี่สิบเก้าแล้วก็คือตัว A นั่นเองนะครับ แค่นี้นะครับคือใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับหรือใครมีวิธีอื่น ที่คิดง่ายกว่านี้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ โจทย์แบบรูปนี้ต้องอาศัยการฝึกทำเยอะๆนะครับก็จะเก่งเองครับผม อ่ามาต่อกันข้อที่แปดเลยนะครับเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาวมากมี ฟ้าใสนะครับมีแตงโมฟักทองและส้มโออย่างละผลนะครับแล้วก็เอา มารวมกันได้ผลลัพธ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าอ่านคร่าวๆไปนะครับทีเนี้ย ขั้นตอนที่คุณครูจะแนะนำก็คือบอกว่าให้กำหนดตัวแปรแทนผลไม้ชนิดต่างๆนะครับในที่นี้ขอแตงโมเป็น A นะครับแล้วก็ฟักทองเป็น B นะครับ อ่า B เขียนยากนิดนึงนะครับและก็ส้มโอเนี่ยเป็น C นะครับ ซึ่ง ถ้าเขาบอกว่าคำว่าถ้าบรรทัดนี้นะครับบอกว่าถ้าแตงโมฟักทองและส้มโอรวมกันหนัก เจ็ดจุดห้า เราก็เขียนเป็นสมการออกมาได้ดังนี้นะครับ A บวก B บวก C เท่ากับ เจ็ดจุดห้า เนี่ยเป็นสมการแรกนะครับ อ่าใช้ความรู้เรื่องสมการมาช่วยนะครับดูซิว่าจะง่ายหรือยากนะครับมามามาค่อยๆทำไปพร้อมกันนะครับ อ่า เงื่อนไขที่สองบอกว่าแตงโมและฟักทองเนี่ยหนักห้าสิบเจ็ดกิโลนะแตงโมและฟักทองอ่าเพราะฉะนั้น แตงโมและฟักทอง แตงโมเราแทนด้วย A ใช่ไหมครับ แล้วก็ฟักทองเนี่ยเราก็แทนด้วย B แล้วก็ สนใจแค่ A กับ B นะครับ เราก็จะได้ว่าเออถ้าเอาแตงโมนะ อยากทราบราคาไอ้น้ำหนักแตงโมก็เอา ห้าจุดเจ็ด เนี่ย ลบออกจาก B ก็จะได้ค่าแตงโมก็จะเขียนได้เป็น A เท่ากับ ห้าจุดเจ็ด ลบ B เนี่ยนะครับ อันนี้บอกว่าและฟักทองชั่งฟักทองและส้มโอรวมกันได้ห้ากิโลอ่าส้มโอคือตัว C นะครับ ถ้าอยากทราบ น้ำหนักของส้มโอก็ให้เอาห้ากิโลกรัมเนี้ยลบออกจากฟักทองก็คือ B ซึ่งปัญหาตอนนี้คือเราไม่รู้เลยว่า ไอ้อย่างละลูกเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ อีกวิธีหนึ่งคือใช้วิธีแทนค่าไปทีละตัวก็ได้นะครับ แต่อันนี้จะสอนวิธีคิด รวดเดียวเลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ อ่า ห้าจุดเจ็ด เนี้ยนะครับ ลบ b ก็คือแทนค่า a ใช่ไหมครับ ก็คือเป็น แตงโมนี่คือ ห้าจุดเจ็ด ลบ b เป็นค่าของ a ใช่ไหมครับแต่ b ก็คือ b ก็คือเป็นฟักทองแล้วก็บวก ส้มโอ ค่า c ก็คือห้าลบ b เห็นไหมครับ ทันไหมเอ่ย อ่าแทนค่านะครับ อ่าจากนั้น ถ้าเอาผลไม้ทั้งสามจำนวนเนี้ยมาบวกกันมันจะได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ อันนี้เขาสร้างเป็นสมการขึ้นมาอ่าซึ่งค่านี้บวกกับลบตัดกันนะ b ลบ b ก็เป็นศูนย์นะครับ เหลือ ห้าจุดเจ็ด อ่า บวกกับห้านะครับ ก็จะเป็น สิบจุดเจ็ด นะครับ ก็จะเหลือ สิบจุดเจ็ด ลบ b นะครับ ฝั่งนี้เพราะว่า b ลบ b ไปแล้ว ห้า บวกกับ ห้าจุดเจ็ด เป็น สิบจุดเจ็ด เท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะครับ ได้บรรทัดนี้ ต่อไป ย้ายฝั่งนะครับ ย้ายข้างจากลบย้ายมาเป็นบวก จากบวกย้ายมาเป็นลบดูนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ อ่า ขอย้ำ ขอย้ำ ถ้าใครไม่ถนัดการย้ายข้างก็ใช้วิธีการบวกเข้าและลบออกนะครับ แต่อันนี้คุณครูจะสอนแบบย้ายข้างไปเลยนะครับ สิบจุดเจ็ด เดิมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ อ่า ก็ยังคงอยู่ เราย้าย เจ็ดจุดห้า มาจากบวกก็ย้ายมาเป็นลบนะครับ ส่วนลบ b เนี้ยย้ายข้ามไปฝั่งนั้นให้เป็น b ที่จริงหลักการย้ายตรงนี้ก็คืออยากให้ b มันเป็นบวกนั่นแหละครับ จากนั้น สิบจุดเจ็ด ลบ เจ็ดจุดห้า เหลือเท่าไหร่ครับ อ่า เจ็ดลบห้า เหลือสอง ใส่จุดหนึ่งตำแหน่งเนาะ แล้วก็ สิบลบเจ็ด เหลือสาม นะครับ เพราะฉะนั้น b เฉยๆ ก็คือ สามจุดสอง นั่นแสดงว่าเราได้ข้อมูลมาว่า b ก็คือฟักทองตัวเนี้ย เท่ากับ สามจุดสอง ตอบ ข้อสามทันที แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าที่เราคำนวณไว้นี่มันถูกต้อง อ่า เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ ซึ่ง จะพิสูจน์ยังไงอีกแหละ อ่า ก็เอา b ไปแทนค่าใน แต่ละจำนวนนะครับของ ที่เรากำหนดไว้นะครับอ่า b ตัวนี้มีค่าเป็น สามจุดสอง นะอ่านะครับผมจากนั้นเอาไปแทนค่า a ดูซิ a คือ ห้าจุดเจ็ด ลบ b เพราะฉะนั้น ห้าจุดเจ็ด ลบ b b เป็น สามจุดสอง ห้าจุดเจ็ด ลบ สามจุดสอง ก็จะเหลือ เท่าไหร่ครับ อ่าเจ็ดลบสองเหลือห้าแล้วก็ ห้าลบสามเหลือสองเพราะฉะนั้น a ก็จะเท่ากับ สองจุดห้า นะครับทำเครื่องหมายบวกไว้นะครับอ่า นะครับอ่าตรงนี้อ่าอย่าเพิ่งทำเครื่องหมายบวกก็ได้จะได้ค่า a เป็น สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ a ก็คือแตงโมต่อไปไปดู ส้มโอส้มโอคือค่า c ก็เกิดจากห้าลบ b ใช่ไหมครับห้าลบ b ก็เอาห้าตั้งลบด้วย สามจุดสอง นะครับ ห้าจุดศูนย์ อ่าลบ สามจุดสอง ก็จะได้ หนึ่งจุดแปด นะครับเช็คตรวจสอบคำตอบนะครับเอา a บวก b บวก c ต้องได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะครับถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็มาบวกดูนะครับ ว่ามันได้จริงไหมอ่าอันนี้ สามจุดสอง บวก หนึ่งจุดแปด ก่อนก็ได้นะครับเพื่อมันจะได้ลงตัวเนาะ เป็นสองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่ง เป็นสี่บวกทดหนึ่งเป็นห้าเป็น ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ บวก สองจุดห้า ก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า นั่นเองถูกต้องนะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ อ่าเราตรวจสอบคำตอบแล้วถูกต้องแน่นอนนะครับว่า ฟักทองที่เขาถามหาเนี่ยหนัก สามจุดสอง กิโลกรัมแตงโมหนัก สองจุดห้า แล้วก็ ส้มโอหนัก หนึ่งจุดแปด นะแค่นี้เราก็ได้ห้าคะแนน ไปครอบครองแล้วครับ อ่าง่ายใช่ไหมล่ะ มาข้อที่เก้ากันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาข้อนี้เป็นเรขาคณิตแล้วนะครับเป็นเรื่องมุมแย้งนะครับ อ่ะ กำหนดส่วนของเส้นตรงให้สี่เส้นดังรูปนี้นะครับแล้วก็กำหนดให้ มุมหนึ่งบวกมุมสองเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบและมุมสองบวกมุมสี่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสังเกตมุมสองมุมห้าและมุมหกให้ดีนะครับเป็นมุมแย้งกันเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากัน แน่นอนนะครับอ่าจะและ โจทย์ก็ยังระบุมาว่า ถ้าสองไปบวกกับสี่แล้วเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ดูนะครับเมื่อสองมันเท่ากับห้า สี่บวกสองก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับทีนี้ไปพิจารณาว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับข้อที่หนึ่งบอกว่า กอไก่ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับเส้นตรงกขอขนานกันกับเส้นตรงคองอดูนะครับเมื่อ มุมแย้งเท่ากันนะครับ มุมแย้งเท่ากัน นะครับมุมแย้งเท่ากันในที่นี้นะครับเราก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับว่าก็สรุปว่า เส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกันนะครับแล้วมุมสองเท่ากับมุมห้าเมื่อกี้เราก็พิสูจน์ไปแล้วนะครับก็แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ ส่วนข้อคอควายนะครับเมื่อกี้ ดูช้อยไว้นะครับมุมหนึ่งตรงเนี้ย จะเท่ากับตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นมุมแย้งกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้รวมกันจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับมุมหนึ่งบวกกับมุมสามเนี่ยนะครับแน่นอนแน่นอนนะครับแน่นอน อ่าโอเค อ่าเพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูกต้องนะครับ เป็นมุมแย้งกับมุมหนึ่งเนาะมุมเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเหลืออีกข้อที่ไม่ต้องพิสูจน์เลยก็คือข้อที่สี่ก็คือมุมสาม เท่ากับมุมหกเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะอะไรถ้ามูดู มันเป็นมุมแย้งกันก็จริงแต่เราดูเส้น มยและรวนะครับมันไม่ใช่เส้นขนานนะครับ ต่อไปมาดูโจทย์ที่เป็นเลขาคณิตกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อที่สิบแล้วนะครับข้อสุดท้ายของเบรกนี้นะครับ อ่าเลื่อนมาดูคำสั่งเนี่ยบอกว่ากำหนดสามเหลี่ยมกขคให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมงขจเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และของอจอมีขนาดร้อยองศานะดังรูปเลย นะครับทีเนี้ย โจทย์ต้องการหาอะไรคะขนาดของขอชอคอชอชิงนะตรงเนี้ยนะครับข้างรูปสามเหลี่ยมข้างล่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องนำมาใช้ใน เนื้อหาข้อนี้นะครับก็คือว่า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับรวมกันจะต้องเท่ากับกี่องศาครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทุกรูปนะรูปสามเหลี่ยมใดๆก็ตามมุมภายในจะรวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้เขียนโน้ตไว้เลยนะครับแล้วก็จำให้ได้ด้วยนะครับ ต่อไป อ่ะลองพิจารณา ก ขอคอก่อนสามเหลี่ยมที่บอกว่าเป็นหน้าจั่วแล้วก็เป็นมุมฉากนะครับแสดงว่ามุมขอไข่เป็นมุมฉากใช่ไหมครับมุมฉากก็คือมีเก้าสิบองศาอ่าและอีกสองมุมเก้าสิบบวกอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบบวกเก้าสิบแน่ๆอ่าเก้าสิบบวกเก้าสิบทีเนี้ยมุมหน้าจั่วมุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นแบ่งกันครับแบ่งเก้าสิบออกเป็น เท่าๆกันนะครับแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบห้า นั่นเองนะครับมุมตรงนี้สี่สิบห้าตรงนี้ก็สี่สิบห้านะครับแต่ ปัญหาเราคือที่มุมช้อนะครับที่จุดแดงๆไว้นะครับอ่าไปดูสามเหลี่ยมงอขอจอกันก่อนเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกันเลยนะครับโดยที่มุมงองูเนี่ยร้อยองศาใช่ไหมครับ อ่า เนี้ยมุมภายในเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นงองูไปแล้วร้อยแสดงว่าเหลืออีกสองมุม อ่าตรงฐานเนี่ยก็คืออีกแปดสิบใช่ไหมครับ อ่าแปดสิบแบ่งออกเป็นสองมุมก็จะได้มุมละเท่าไหร่ครับ สี่สิบนั่นเองถูกต้องนะครับง่ายๆง่ายๆ แล้วจะรู้ได้ยังไงอ่าไปดูสามเหลี่ยม อ่าขอชอคอนี่นะครับเราก็จะได้ฝั่งหนึ่งสี่สิบฝั่งหนึ่งสี่สิบห้ารวมกันเป็น แปดสิบห้าแล้วนะครับอ่ามุมภายในมุมเนี้ยก็ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับเมื่อสี่สิบบวกสี่สิบห้าและ อ่าต้องบวกอีกเท่าไหร่นะถึงจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่าเราก็อาจจะคิดย้อนกลับก็ได้นะครับ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบออกจาก แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คิดบอกว่าเออสี่สิบ บวก สี่สิบห้า และบวกอะไรอีกถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่าแล้วก็บวกไปบวกไปอ่าตั้งบวกสี่อ่านี่บวกกันเป็น แปดสิบห้า นะ ต้องบวกอีกเท่าไหร่นะ อ่าต้องบวกลงท้ายด้วย ห้า แน่นอนอ่าห้าบวกห้าเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งเป็น เก้า เก้า บวกอะไรได้ สิบแปด ก็คือ เก้า บวก เก้า ก็เลยข้อนี้ก็เลยตอบ เก้าสิบห้า องศานั่นเองนะครับ อ่าก็เติม เก้าสิบห้า องศาไปนะครับอ่าอาจจะเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ <coughs> ขออภัยนะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวเลือก เก้าสิบห้า มีไหมนะ เออยังไม่ได้ดูตัวเลือกเลย ยังไม่ได้เลื่อนไปดูตัวเลือก มี เก้าสิบห้า ไหน ข้อหนึ่ง แปดสิบห้า ข้อสอง เก้าสิบ ข้อสาม เก้าสิบห้า ข้อสี่ หนึ่งร้อย โอเค มีด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม จบปิ้ง เดี๋ยวมาเรียนกันใหม่นะครับ